ข้าวนำพี่น้องเด้อ มื้อนี้น้องหล้าเชิญมากินข้าวแลงนำเพิ่น ດົນໆເນາະ ໄດ້ມາຫາກັນ เพื่อนกัน ไม่ทิ้งกัน
กินแล้วก็ล้างถ้วยพร้อม
น้องหล้าเฮ็ดกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งบ่ได้ย้อง ตั้งแซ่บอีหลีเด้พี่น้อง สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวอยู่บ้านน้องหล้าสาวนากาย มาก็พอดีเจอเพิ่นกำลังม้ຽນเฮือนเนาะพี่น้อง จัดถ้วยจัดบ่วงเข้าตู้
สบายดี
มาก็พอดีเจอเพิ่นเฮ็ดเวียก เพิ่นชวนมากินข้าวอยู่บ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นแกงหน่อไม้สู่กิน สีสันเป็นตาแซ่บพี่น้อง
ม้ຽນเฮือน หลังสงกรานต์ บ่ได้ม้ຽນเฮือนດົນລະ.
แกงหน่อพี่น้อง หลังสงกรานต์ เพิ่นม้ຽນเฮือนหลังสงกรานต์ ตอนกินน่ะเอาออก ขนออกบ่
เออ
ตอนม้ຽນมันต่างเด้เนาะ เบิ่งน้องหล้าจัดของ ม้ຽນของไปเลยเนาะพี่น้อง อาชีพประจำวันเพิ่น บ่มีแนวใด จัดแจงเฮือนซาน จัดเป็นระเบียบ เวลาเอาจั่งเอาง่าย ມ້ຽນกะบ่แล้วจักเทื่อเนาะ
แล้วเลย ม้ຽນคู่มื้อ
ม้ຽນคู่มื้อ
ขี้ฝุ่นหลาย
เฮือนแคมทางเนาะ
เป็นระเบียบแต่มื้อม้ຽน
<laughs> จั่งใดก็ชะออกมาอีกวะ จั่งใดก็ขนออกมาอีก ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈັກໜ້ອຍກະປຸງໃຫ້ປາດຸກເປື່ອຍກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍດີລໍຖ້ານ້ອງຫຼ້າມ້ຽນ ຈັດຖ້ວຍຈັດບ່ວງໄວ້ກ່ອນ ຄ່ອຍກິນນຳກັນ. ຕ້ອງໃຫ້ເຈົ້າຂອງເຮືອນລົງມືກ່ອນເດ້ເນາະ ບໍ່ແມ່ນຊິກິນປະເຈົ້າຂອງເຮືອນບະ. ອັນນີ້ກໍນ້ອງນຳໂຊກ ໂຊກ ນ້ອງນຳໂຊກ ກໍບໍ່ເຫງົາເນາະ. ອັນນີ້ລະຄົນເຝົ້າເຮືອນ ເຝົ້າເຮືອນໃຫ້ນ້ອງຫຼ້າ ຫຼືວ່າມາໃຫ້ນອນ ໃຫ້ເຈົ້າຂອງເຝົ້າ.
ໂຊກ ໂຊກ ລູກແມ່ ທານປະຈຳ.
ນີ້ກໍຂອງຫວານນະພີ່ນ້ອງ ນ້ອງຫຼ້າເພິ່ນຕຽມລໍຖ້າຕິງໜ່ອງມາ ເພິ່ນຢາກໃຫ້ກິນນຳມື້ນີ້ຫາ ໃຫ້ມາຫຼິ້ນ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສຸກເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ນ້ອງຫຼ້າກະຫາກະມ້ຽນເຮືອນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕິງໜ່ອງກະໄດ້ແຕ່ງໄວ້ຖ້າເພິ່ນ ລົງມືເລີຍນ້ອງຫຼ້າ.
ຮຽນຍັງບໍ່ແລ້ວຊ້ຳ ຫິວເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
ນ້ອງຫຼ້າກະຫິວເຂົ້າແຮງ.
ປາດຸກ ປາດຸກຕອນໃຫຍ່ໆ.
ແຊບອະ. ຈັກໂມງລະເພື່ອຊິໄດ້ກິນເຂົ້າ? 3 ທຸ່ມພໍດີ.
ຕັ້ງຟາງຫຼາຍເນາະ.
ເດີຄົນມ້ຽນກ້າງ ນຳໂຊກ.
พี่น้อง ໜໍ່ໄມ້
น้องหล้ามักเนาะ ใส่แกงปลาดุกเนาะ ติงน๋องละมักใส่กระดูกหมูส่วนหลาย นี่น้องหล้าเชิญมากินข้าวแลงนำ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ นี่พี่น้อง
แหนง แหนงหน่อไม้
แหนง แหนงมัน กับข้าวเจ้า ข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะ คนไทยเอิ้นข้าวสวยเนาะ เฮาเอิ้นข้าวเจ้า แม่นบ่
บ่กินนะ มาจับกล้องให้
แป๊บหนึ่งน้องหล้า มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำติงน๋องเด้อ มื้อนี้น้องหล้าเชิญมากินข้าวแลงนำเพิ่น ດົນໆ เนาะ ได้มาหากัน เพื่อนกัน ไม่ทิ้งกัน
กินแล้วก็ล้างถ้วยพร้อม
น้องหล้าเฮ็ดกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งบ่ได้ย้อง ตั้งแซ่บอีหลีเด้พี่น้อง แซ่บพี่น้อง ใส่ปลาดุกนำ ปลาดุกพันธุ์ คันปลาดุกนาคือสิแซ่บกว่านี้เนาะ ปลาดุกธรรมชาติ นี่ปลาดุกเลี้ยงพี่น้อง
ภาพทางหลังสวยงามมาก
อันนี้หมากสะไลพี่น้อง อยู่ฝั่งไทยเอิ้นหมากหยังพี่น้อง หมากขี้นกอะ ประมาณนี้บ่
บ่ฮู้
หรือว่าเอิ้นคือกันบ่ หมากสะไล
ขม
แซ่บ พี่น้อง มื้อนี้ก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เก้งแซะ นี่ก็เกือหมาให้น้องหล้าก่อน คุ้ม มากินของเพิ่น เพิ่นก็ต้องให้เกือหมาก่อน อะ ซบ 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 ซบ
นอนเสยอยู่ หมาเขาบ่ได้อยากเลย
มันก็กินเลยเนาะพี่น้อง อาหารดีมีเทื่อนึง เก็บถ้วยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เก็บนี่ไปถิ่มก่อน พี่น้อง ถ้วยมาแช่มาล้างเด้อ อันนี้เด้
ล้างเบิดเลย
โอ้ ใส่คุ้มเลยเนาะ <laughs> น่าใส่คุ้มขนาดเลยมื้อนี้
ให้แขกล้างถ้วยให้
อันหม้อค้างนี่เด้
หม้อค้างล้างแล้ว ยังแต่พระธาตุนั่นแหละ
ใช่สไลด์เจ้า
เด้
ก่อนสิเมือเนาะพี่น้อง เฮาเປັນຄົນມີມາລະຍາດ ก็ล้างให้พร้อม อ้าว คือมีอันนี้
แกะออกเลย จอกน้ำซื้อชานมมากินแล้วสิล้างเอาจอกมันไว้ใช้
คักอยู่เนาะจอกนี้เนาะ
จอกหนึ่งหั่นแหละถิ่มแหละ ซื้อสองจอก อยากอยู่ หั้นยังบ่มีเงินซื้อกิน แพงโพด 25,000
ພໍນະ
<laughs>
ซื้อหลายก็เสียเงินบ่
แต่มันอร่อยนะ
ประหยัด ช่วงนี้มันเศรษฐกิจบ่ค่อยดี บ้านเฮา ก็คืออยู่ไทยเนาะพี่น้อง เศรษฐกิจก็ดี บ้านติงน๋องธรรมดา
บ่ไปนำบ่ สิไปไทยเด้นี่
ก็อยากไปอยู่ เศรษฐกิจดีอยู่ไทย
มีแล้วบ่บัตร
มีแล้ว เฮ็ดไว้เรียบร้อย ยังอีก 5-6 ปีพุ้นพี่น้องเอ้ย จั่งหมดบัตรติงน๋องค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวขายฮ้านอยู่โฮงเฮียนออกแล้วสิไป
ไปหาเงินบ่อนใดได้เงินหลายแล้วไปน้องหล้าเอ้ย บ้านเฮามีแต่ลงทุน สำหรับคลิปนี้ก็ติงน๋องขอจบลงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติงน๋องให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย